สส.เป้ ปัดเป็นงูเห่า หลังก้าวไกลส่งโตโต้เสียบแทน จากกรณีพรรคก้าวไกลตัดสินใจส่งนายปิยรัฐ จงเทพ หรือโตโต้ นักกิจกรรมทางการเมือง เป็นว่าที่ผู้สมัครสสกทมเขตบางนาพระโขนง แทนนายสมเกียรติถนอมสิน สสกทมเขตบางนาพระโขนงคนปัจจุบัน โดยให้เหตุผลว่าไม่ผ่านมาตรฐาน และไม่สามารถทำงานตอบโจทย์กับความต้องการของสมาชิกพรรคได้ และมีความกังวลว่าจะเป็นงูเห่านั้น ล่าสุด นายสมเกียรติถนอมสิน สสกทมเขตบางนาพระโขนงพรรคก้าวไกล โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่า ผมไม่ได้เป็นงูเห่านะครับ ผมไม่เคยโหวตสวนมติพรรคนะครับ ภายในสัปดาห์นี้ผมจะแถลงข่าวชี้แจงครับ นายสมเกียรติแจ้งว่าจะชี้แจงแบบลงรายละเอียด โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าจะชี้แจงไปแล้วทำให้พรรคเสียหาย และผมต้องขอขอบคุณคนในพื้นที่บางนาพระโขนง คนที่ติดตามการทำงานของผม ที่เห็นใจและชื่นชมในการทำงานในพื้นที่ของผม และออกตัวปกป้องผม ผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับ แต่มีคนอีกมากมายอยู่นอกเขต ไม่รู้จักผม ไม่เคยเห็นการทำงานของผมเลย พออ่านพาดหัว อ่านเนื้อข่าว ก็จะเข้าใจว่าผมเป็นงูเห่า หรือจะเป็นงูเห่าทำเรื่องไม่ดี ไม่ให้ความร่วมมือพรรค พรรคถึงไม่ส่งลงคราวหน้า และเลือกคนใหม่มาลงแทน ในโพสต์เมื่อวันศุกร์ผมไม่ได้ลงรายละเอียดในหลาย ๆ ประเด็น จะได้แถลงข่าวให้ข้อมูลให้มากขึ้น และจะตั้งคำถามกลับด้วยครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand.